องเป็นกำลังแรงใจให้ผู้เฒ่าเฮ็ดคลิปต่อไป หาเงินซื้อนมหลานพี่น้อง หาเงินเลี้ยงหลานซื้อนมให้หลานกิน พอได้ทุนราย อั่น จ่ายเจ้าของนะ บวกกับเงินเดือนนำ บวกกับเงินเดือนนำพี่น้อง ดีกว่าเล่นโทรศัพท์ซื่อซื่อ เฮ็ดโลดเด้อผู้ใดเฮ็ด YouTube ก็ได้ พอได้เล่น พอได้เว้ากับพี่กับน้อง พอได้คุย ผู้ลางคนว่า อ้าว พะนะ ตอนนั้น <laughs> พวก พวกแม่บ้านนำกันนั่นน่ะ เขาว่า ยาย อั่น เดือนเลาเป็นบ้าติเลาเว้าอยู่ผู้เดียวว่าซั้น แต่กี้เขาบ่รู้จักว่าข้อยเฮ็ด YouTube เลาเว้าอยู่ผู้เดียวนะ พากันมาส่องเบิ่ง มา มาจอบเบิ่งข้อยเฮ็ดตาเหลี่ยมหลอกล้อแหล่แหล่อยู่ ข้อยก็เบิ่งอยู่ ข้อยเลยไป ไปส่ำกัน ข้อยได้ยินข้อยก็เลยว่า โอ๊ย ป้าเฮ็ด YouTube ตั่วล่ะ ป้าเฮ็ด YouTube ป้าเฮ็ดมาหลายปีแล้ว เลยว่า บัดนี้แต่คนบ่ค่อยรู้จัก YouTube ผู้ลางคนบ่รู้จักเลยเดะพี่น้อง บ่รู้จักฮอด YouTube อีหลีเดะผู้คน ตามบ้านนอกขอกคำเมเราบ่รู้จัก YouTube บัดพอมาเดี๋ยวนี้คนจั่งค่อยรู้จักหลายคำว่า YouTube สมัยแต่กี้บ่ค่อยรู้จักหลายปานใดดอกคำว่า YouTube อย่าว่าแต่เขาเลยแต่ผู้ข้าบ่เคยรู้จักจักเที่ย หัวแต่มารู้จักตอนลูกบอกนี่ แต่กี้เห็นแต่เขาว่าเบิ่ง YouTube YouTube พะนะ หวัดดีค่ะ แปดล้านดวงใจขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง ผู้ใดก็มีแต่ว่าเบิ่ง YouTube เบิ่ง YouTube บ่รู้จัก บัดหลังหลังมาลูกเลยว่าแม่เดี๋ยวจะทำ YouTube ให้นะ จะได้ไม่เป็นไอซัมเมอร์ว่าซั้น จะได้ไม่เหงาว่าซั้น จะได้มีเพื่อนคุยว่าซั้นลูกว่า ลูกก็เลยเฮ็ดให้ ลูกเฮ็ดให้บัดนี้ เฮ็ดมาอยู่พักหนึ่งก็เกิดอาการหอบกำเริบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าก็บ่ได้เสียงแหบเสียงแห้ง ได้ตั้งแต่นั้นซื่อซื่อเฮ็ดไว้ซื่อซื่อ ผ่านมาจนว่าหลายปีจั่งค่อยมาเฮ็ดผ่านพี่น้อง เพราะว่าอาการหอบกำเริบเข้าไปให้ อั่น แนวครอบปากจั่งซี้มันเว้าบ่ได้ เวลาเรานั่นมาก็ไป ไปพ่นยา พ่นยามันต้องใช้แนวครอบปากเนาะ เอาไปเอามาก็เลย กลายเป็นเฮ็ดหลายปีพี่น้องเอ้ย พอมาเฮ็ดจั่งค่อยได้ผ่าน ผ่านมาได้สองปีนี่ล่ะ YouTube ก็ได้ บัดนี้เลยมาเปิดช่องใหม่อีก เปิดช่องใหม่อีกพี่น้อง เปิดช่องใหม่อีกก็เป็นทั้งหมดก็เป็นสามช่อง ป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้าฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อ ทั้งหมดก็เลยเฮ็ดอยู่สามช่องกำลังส่งงานพี่ยูเด้อพี่ยูเอ้ย ทางพู้นนั่นขอบคุณหลายหลายเด้อหกล้านดวงใจพี่น้อง ทางพี่ใครอยู่หมานอยู่ช่อง หมานเติบอยู่ เพราะว่าผ่านแล้วก็เลยหมาน ทางพี่บ่ทันผ่านกำลังส่งงานพี่ยูอยู่กำลัง นั่นอยู่บ่ทันผ่านอยู่พี่น้อง ยังไม่ผ่าน สี่พัน ชั่วโมง ขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิขึ้นบ่โดนดอกก็ขึ้นประมาณ สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็เอาลงละ สิได้เอาบ้านอื่นขึ้นต่ออีก พอได้ส่งงานพี่ยู พอได้เปิดการมองเห็นส่งงานพี่ยู ขอบคุณ เอ ไอ เด้อนำส่งพี่น้องเอ้ย เลิฟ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  นำส่งนำส่ง อัน น้องชายเนาะเขาบ่มีลูกบ่มีลูกบ่มีเมีย เขาก็เลย อั่น บ่มีความหวังอิหยังพี่น้อง เทิงบ่ใคร่อันนั้นนำ เป็น ความรับผิดชอบบ่ค่อยมีนำ รู้จักแต่อยากได้กับรู้จักกินรู้จักเล่นเท่านั้นล่ะ แต่ว่าเกิดเป็นคนมา แต่งสูนดีดี อารมณ์อยากสูนเก่ง เป็นโรคไฟไหม้ฟาง เป็นคนรั้นว่า รั้นหัวตะปูแปดคือเขาว่าเนาะ